สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ksuperbike นะครับผมวันนี้นะครับจะมาจัดอันดับ Bigbike นะครับ 2021 นะครับผมที่ราคาตกนะ คลิปที่แล้วผมเคยจัดอันดับไปแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือมีคนคอมเมนต์นะ ส่วนใหญ่จะไม่เชื่อผม แล้วก็มองไปในทางที่แบบ เฮ้ยมันจะมีเหรอราคานี้งู้นี้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ราคาตามที่ผมบอกจริงๆนะครับผม ปีนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับอีกนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจจะซื้อนะครับ หรือว่าจะขาย ในปีนี้นะครับ ได้เป็นตัวเลือกนะครับ ว่าควรจะขายหรือว่าควรจะเก็บไว้ต่อดีนะครับผม ไปเราไปชมกันเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าถ้าใครไม่เชื่อหรือว่ารู้ดีกว่าผมนะครับ ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผม เพราะว่าตามที่ผมอ้างมานี่คือราคาตลาดล้วนๆนะครับผม ไป อันดับที่ 1 เลยนะครับผมจะเป็น ER6N กับ Ninja 650 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Naked และ Sport นะครับของค่ายคาวาในคลาส 650cc นะครับผม จะเป็น 650cc 2 สูบนะครับ ไม่เหมือน Honda นะ ก็คือราคาปีนี้นะครับ ผมจะเทียบไปก่อนเลยนะครับว่าทุกคันที่ผมพูดนะครับ จะเป็นปี 14 ขึ้นไปนะครับผมจะไม่มีต่ำกว่านั้นนะครับ ก็คือมันมีโฉมเก่ากับโฉมใหม่ไง คือผมเทียบโฉม 14 ก็คือโฉมค่อนข้างจะเกือบปัจจุบันแล้วนะครับ ของทุกค่ายนะ ก็จะเป็นราคาที่ตลาดตอนนี้ลงขายนะครับผม ER6N ตอนนี้นะครับผม อยู่ที่ 70,000 ถึง 85,000 บาทนะครับ ปี 14 นะครับผม ส่วน Ninja นะครับ ราคาก็ไล่เลี่ยกันเลยนะครับผม ก็คือค่ายคาวานี่ตอนนี้ก็คือหนักมากนะครับผม รถตกแทบทุกรุ่นเลยนะครับผม ก็คือ ทั้ง ER ทั้ง Z ทั้ง ZX ทั้ง Z 1000นะครับ อ่ะ ไป เราไปชมอันดับที่ 2 ดีกว่านะครับผม อันดับที่ 2 ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็จะเป็น CB และ CBR 650S นะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นรถที่ตีตลาดมาก แล้วก็คือแบบ ราคาตกมาก นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคา CB อยู่ที่ 100,000 ถึง 120,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ส่วน CBR ก็ยังอยู่ที่ 130,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่สภาพนะ สมัยก่อนนะครับ คันที่ผมซื้อนะครับ ก็เป็นรถ4สูบนะครับ คันแรกที่ผมขี่ จะเป็น Z800 นะครับผม ตอนนั้น Z800 ก็จะอยู่ประมาณ 250,000 บาท โอ้ สุดยอดไปเลย แพงมาก ถ้าเทียบกับตอนนี้นะครับ ก็คือสมัยนี้ใครมีเงินแสนนะครับ สามารถขี่รถ4สูบได้แล้ว หล่อเท่สุดยอดไปเลยนะฮะ ไปที่อันดับที่3กันต่อนะครับ อันดับที่ 3 นะครับผมจะเป็น Z800 นะครับผมตอนนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วถ้ามาเทียบกับปีนี้นะครับตกประมาณ 60,000 บาทนะครับผม ปีที่แล้วยังเห็น Z800 ในราคา 200,000 นะครับตอนนี้เป็น Z800 ในราคา 130,000 ถึง 140,000 เท่านั้นเองนะครับผม ปี 14 นะครับก็แล้วแต่สภาพนะใครพอใจที่จะขายเท่าไหร่ก็ขายนะครับแต่ตามที่ผมพูดนี่คือราคาตลาดนะครับผม ก็คือรถนะครับ Z800 นี่เป็นรุ่นที่ ถึกบึกบึนมากนะครับวัยรุ่นนิยมเป็นอย่างมากสมัยก่อนนี่ผมยังชอบเลยนะครับเห็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะครับขี่นะครับผมโหแม่ง ใจแบบเอ้ยต้องมีต้องขี่ให้ได้ พอมาขี่แล้วมันก็ยังไม่พอมือครับ <laughs> ก็เหมือนช่องอื่นนะครับ ก็คือ Z800 นะครับตอนนี้มันราคาตกมากนะครับผมก็คือแต่ละปีก็คือ บวกปีละหมื่น หมื่นถึง 20,000 นะครับแตกต่างกันไปตามนั้นนะครับผม โอเคครับ ต่อกันอันดับที่ 4 เลยนะครับ อันดับที่ 4 นะครับผมก็จะเป็น ค่ายแดงกันเลยนะครับผมรถอิตาลีนะครับจะเป็นค่ายดูคาตินะครับผม ตัวนี้จะเป็นดูคาติมอนเตอร์795นะครับผม ราคาตอนนี้นะครับค่อนข้างตกนะแต่คือปี 14 ก็ยังไม่ตกมากนะครับแต่ที่ตกน่าเกลียดจริงๆก็คือปี 12 นะครับอันนี้ขอลดปีลงมาหน่อยนะครับผม ก็คือปี 12 ตอนนี้นะครับ ที่เห็นเลยนะ ประมาณ 95,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แต่ดูคาติมันเป็นรถที่แบบ ซ่อมแพงอ่ะคนก็ไม่ค่อยจะนิยมกันเท่าไหร่แต่ก็มีคนเล่นเยอะพอสมควรนะแต่มันแบบไอ้เหี้ยแม่งย้อนแย้งอย่างวะก็คือแบบคนก็เล่นเยอะแหละ แต่คือด้วยราคา service ราคาอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้แบบคน เปลี่ยนโฉมมาไปเล่นค่ายอื่นค่ายอะไรกันหมดนะผม ตอนนี้ก็ นั่นแหละครับ 95,000 นะครับผมก็ตามปีไปแต่จะเป็นปี 12 นะครับผมจะไม่มี ABS แต่ถ้าตัวมี ABS ก็จะประมาณ 110,000 บาทขึ้นไปนะครับผม โอเคครับผม ไปต่ออันดับต่อไปเลยครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 5 นะครับผมจะเป็น Benelli 600i นะครับผม คันนี้นะครับผมขอเจาะจงเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นรถ4สูบ ที่คนนิยมซื้อกันมาแปลงนะครับแปลงเป็นรุ่นนู้นรุ่นนี้นะครับผมจะเห็นได้ทั่วไปนะครับผม ก็คือ Benelli นี่คือค่ายที่คนไม่ค่อยจะเล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างตกนะไม่เหมือน Suzuki นะครับที่คนเล่นน้อยแต่ราคาก็ยังคงที่อยู่นะครับผม ก็คือ Suzuki นี่ผมหมายถึงตัวที่แบบ ตัวเก่าหน่อยนะเพราะว่ามันในตลาดมันจะแบบเห็นได้น้อยมากนะไม่ได้ก้าวก่ายว่าเป็นยี่ห้อที่คนไม่ชอบนะ จะมาพูดต่อนะครับ Benelli นะครับด้วยราคาที่ 7-8 หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครหาดีๆนะ ส่วน ได้ตั้ง4สูบนะผมว่ามันคุ้มนะแต่การ service น่าจะลำบากนะครับผมเพราะว่า เห็นคนบ่นกันเยอะนะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้ต้องวางตัวก่อนนะว่าผมไม่รู้นะแต่ผมฟังมา ก็คือคนบอกซ่อมรออะไรนานมาก โอเคไป อันดับถัดไปกันดีกว่านะครับ อ่ะนะครับเราก็จะมาพูดถึงอันดับสุดท้ายกันดีกว่านะครับผม ก็เป็นค่ายคาวานี่แหละแต่ขอเป็นตัวพันแล้วกันนะครับ ก็จะมี2ตัวนั่นแหละครับที่ฮิตๆกันนะครับผม จะมี1 Z 1000 2 ZX นะครับอ่ะเราจะมาพูดถึง Z 1000 ก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับ Z 1000 นะครับราคาค่อนข้างจะตกเพราะว่า คนเล่นค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ Z 1000 นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งราคาแบบ เฮ้ยนี่มันราคา Z 900 ชัดๆเลยนะครับ ก็คือแม่งตกมากผมก็ไม่รู้นะเพราะอะไร มันตกได้ขนาดนี้ แต่ผมว่ามันโฉมมันก็ยังสวยอยู่นะ โอเคครับตอนนี้ก็มาพูดถึง Z 1000 ไปแล้ว ZX10 บ้างแล้วกัน ZX10 นะครับผมเป็นรุ่นที่เยอะมากนะครับผมในตลาดนะครับเพราะว่าความเท่ของรถด้วยแหละผมมองว่าความเท่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคนขี่ ZX10 ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมรุ่นตัวแรงตัวนู่นตัวนี้อะไรคนก็พูดกันไปนะครับก็คือ ZX10 อะสำหรับผมผมว่ามันแรงนะ แต่คือคนก็ยังไม่สุดอีกแหละ มี ZX ก็จะเอา R1 มี R1 ก็จะเอา GSX มี GSX ก็จะเอา S1000 มันนั่นแหละครับ คนเรามันไม่มีวันแบบไม่จบไม่สิ้นนะครับความต้องการ <laughs> นะก็ทั้งหมดนี่นะครับ ก็จะเป็นการจัดอันดับของตัวของผมเองนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ราคาขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์นะสำหรับคนที่ฟังผมแล้วแบบมันไม่ใช่อย่างงู้นมันไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ มาคุยกันได้นะครับผมแต่อย่ากด unlike ผมละกันนะครับเสียใจนิดหน่อย <laughs> ครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม